ช่วงนี้เรานำคุณผู้ชมไป ชมเทศกาลว่าวนานาชาติครั้งที่ สี่สิบสอง ที่สตูลกันบ้างงานใหญ่ของเขาจัดขึ้นทุกปีเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
พิธีเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่นะคะ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลค่ะ จัดงานมหกรรมว่าวประเพณีและว่าวนานาชาติที่จังหวัดสตูล รวมถึงว่าวไทยสี่ภาคครั้งที่ สี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการส่งเสริมและก็อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีรวมถึงภูมิปัญญาของเอ่อถิ่นใต้ด้วยค่ะ
ที่สนามบินกองทัพอากาศตำบลคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูล นายจำเริญทิพยพงษ์ธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมว่าวประเพณีและว่าวนานาชาติ จังหวัดสตูลและว่าวไทยสี่ภาคครั้งที่ สี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นใต้ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล ผอ.ททท.สำนักงานสตูล ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูล หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำองค์ เอ่อ ขออภัยค่ะ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นักแสดงว่าวนานาชาติ ผู้เข้าแข่งขันและพี่น้องประชาชนร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก
สำหรับงานมหกรรมว่าวครั้งที่ สี่สิบสอง นะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นทุกปีเพื่อที่จะอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป โดยเฉพาะการสืบสานการทำว่าวควาย ซึ่งเป็นว่าวประจำจังหวัดสตูล เพื่อเผยแพร่ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น ควบคู่กับการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด ซึ่งกิจกรรมที่สำคัญในงานก็คือการประกวดแข่งขันว่าวชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยค่ะ
ทั้งนี้ภายในงานค่ะก็ประกอบด้วยขบวนแห่ถ้วยพระราชทาน ขบวนนักแสดงว่าวทั้งประเทศไทยและต่างประเทศกว่า สองร้อย คน การแสดงว่าวนานาชาติจาก สามสิบเก้า ประเทศ พร้อมชมนิทรรศการว่าวทั้งสี่ภาค การประกวดประดิษฐ์ว่าวประเภทสวยงาม การแข่งขันว่าวจุฬา ว่าวปักเป้า และว่าวประเภทต่างๆ และการแสดงว่าวนานาชาติ และว่าวไทย นอกจากนี้นะคะ ยังมีการแสดงความบันเทิงอีกมากมายค่ะ เช่นการแสดงโขนประกอบแสงสีเสียง ชมฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังทุกค่ำคืน รวมถึงการประกวดมิสสตูล แล้วก็การออกบูธจำหน่ายสินค้าอาหารต่างๆมากมายเลยกว่าร้อยบูธด้วยกันค่ะ
ค่ะ
น่าสนุกนะคะ อยู่ที่สตูลเอง
สนุก เป็น
ขับรถไปไม่นานนะคะ <laughs> ค่ะ
ไม่นานเท่าไหร่นะคะ เป็นงานใหญ่ประจำปีของเขาด้วยค่ะ